พามาดูมะพร้าวอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อ สนับสนุน สมมติฐานนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ไม่รู้ว่ากี่จั่นนะครับณตอนนี้เนี่ยจั่นแรกเนี่ยไม่ติดเหมือนกันนะครับจั่นแรกไม่ติดเหมือนกัน ต้นเนี้ย ตั้งแต่ จั่นแรกเนี่ยนะครับ ผมเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับจั่นแรกเริ่มใส่ปุ๋ยเลย แต่ผมว่าจั่นแรกนะผมจำได้ว่ามันไม่ติดนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่เกลือนะครับ ช่วงแรกๆนะฮะตอนที่มันแทงดาบออกมาเนี่ยเริ่มใส่แล้วไม่รู้ว่าใส่ช้าหรือใส่เร็วนะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า จั่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวบ่งบอกว่า เกลือกับปุ๋ยเนี่ยมัน เกลือหรือปุ๋ยเอาดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนมีผลต่อกันนะครับ คือ8 24 24นะครับจั่นที่ น่าจะเป็นจั่นที่2นะหรือจั่นที่3นะครับผมสมมติฐานแบบนั้นนะครับ เพราะว่าจั่น1จั่น2ผมจำไม่ได้ จั่นนี้นะครับ จั่นที่อายุเยอะที่สุดนะของต้นนี้นะครับณตอนนี้ รู้สึกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20กว่าลูกอ่ะ20กว่าลูกนะครับ ยังไม่ร่วงเลยครับตัวนี้ หลังจากนั้นพอผ่านจั่นนี้ไป นี่ครับ เหลือประมาณมันน่าจะประมาณ10กว่าลูก ถ้าตามมาตรฐานต้นไม้ที่ผมนับมาต้นที่ผมปลูกนะ ต้นปกติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณ14ลูกนะครับ และ ผ่านตรงนี้มายังวัดไม่ได้ครับพวกนี้มันยังร่วงได้ตลอดเวลา จาก14มันก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับ แสดงว่า มันถึงช่วงหนึ่งมันก็จะ ลดจำนวนลูกลงนะครับ อาจจะเป็น หลายส่วนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับ ที่มันสมบูรณ์แล้วก็ ตัวที่มันเกิดใหม่ไม่สมบูรณ์ก็อาจจะ ร่วงลงไป แต่สมมติฐานเหมือนกับต้นนั้นก็คือว่าช่วงที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ มันจะมีช่วงที่ มันออกลูกเยอะนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ ไม่ใช่ว่าจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ใช่ผู้รู้นะ ผมจะทดลองต่อไป จะยังไม่ใส่นะครับจะยังไม่ใส่ปุ๋ยครับช่วงนี้ นะยังไม่ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆครับจนถึงหน้าหนาว พอถึงหน้าหนาวเราก็สังเกตอีกทีหนึ่งว่า มันจะเป็นยังไงนะ เสร็จปุ๊บคราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ work ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองใส่ปุ๋ยให้ดูคราวนี้ แล้วในอนาคตอาจจะซื้อเครื่องวัด ธาตุในดินดูนะครับธาตุในดินดู โอเคครับ คลิปนี้ก็ อาจจะไม่มีสาระอะไรมากนะครับ เป็นการสังเกตส่วนตัวของผมนะครับ ต้นมะพร้าวที่ผมปลูกเนี่ยปลูกพร้อมกันเลย แล้วมันจะดกแค่จั่นเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกต้นนะครับ ไม่ใช่ทุกต้นครับ เห็นหลักๆ2ต้นนี้ครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ